สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อมเมย์บ้านเห็ดนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของขี้เลื่อยจากก้อนเก่าเห็ดนางฟ้านะคะ หลายๆคนนะคะที่กำลังเริ่มต้นที่จะทำก้อนเห็ดเองนะคะ อาจจะไม่รู้ว่าขี้เลื่อยเก่านะคะ สามารถนำมาตีแล้วนำมาผสมกับขี้เลื่อยใหม่ทำก้อนใหม่ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้อนเห็ดนางฟ้า ก้อนเห็ดนางลมนะคะ ไปจนถึงก้อนเห็ดขอนแล้วก็เห็ดกระด้างด้วยนะคะ อัตราส่วนนะคะที่เราใช้เป็นขี้เลื่อยเก่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขี้เลื่อยใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็น ในอัตราส่วน หนึ่งร้อย กิโลนะคะ เวลาเราผสม หรืออาจจะใช้เป็นขี้เลื่อยเก่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ แล้วเราก็นำขี้เลื่อยใหม่นะคะ มาผสมอัตราส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ เปอร์เซ็นต์ที่พูดนะคะ ก็หมายถึงกิโลกรัมนะคะ หนึ่งร้อย กิโลนะคะ เวลาเราผสมทำก้อนเห็ดแต่ละชนิดนะคะ เราก็จะนำขี้เลื่อยเก่ามาผสม ห้าสิบ กิโล ขี้เลื่อยใหม่ ห้าสิบ กิโลนะคะ แล้วเราก็จะนำส่วนผสมนำมาผสมเหมือนเดิมนะคะ เป็นพวกลำอ่อน เป็นปูนขาวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ การที่เรานำขี้เลื่อยเก่านะคะ มาใช้ผสมแบบนี้เนี่ย มันจะได้คุณภาพนะคะ แล้วก็คุณค่าสารอาหารเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าการที่เรานำก้อนเก่ามาใช่ไหมคะ มันก็จะมีพวกสารอาหารนะคะ ที่อยู่ในขี้เลื่อยเก่าอยู่แล้วนะคะ พอเรานำมาผสมกับขี้เลื่อยใหม่ แล้วนำมาตี แล้วนำมาผสมทำก้อนใหม่เนี่ย มันก็จะทำให้คุณภาพของก้อนของเราเนี่ย เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการนึ่งก้อนนะคะ เราจะต้องนึ่งให้อยู่ในอุณหภูมิที่ถึง หนึ่งร้อย องศานะคะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ยังไงก็ต้อง สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้ราต่างๆที่ติดมาจากขี้เลื่อยเก่านะคะ มันจะทำการนึ่งแล้วก็ฆ่าเชื้อไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถช่วยลดเรื่องของต้นทุนของเราได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปลงทุนกับขี้เลื่อยใหม่ในจำนวนเงินที่มากนะคะ ก็ช่วยลดต้นทุนตรงนี้ด้วยนะคะ เรื่องของขี้เลื่อยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็มีเรื่องของขี้เลื่อยเก่านะคะ มาแนะนำให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับอ้อมเมย์บ้านเห็ดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ